โอ้ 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 โอ้
จัดการมัน จัดการมัน ฉันจับแล้วนะ
โอ้ ตุ้ยทอง จับฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ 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 แล้ว ไอ้ยา ยา อ้า อ้า เออ
อ้าว
ปิ้ว ปิ้ว
เออ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
เออ เออ เออ
ไม่ยอม
อันนี้เหมือนกว่า
เฮ้ย มีการปล้น มีอะไรส่งมาให้หมด
เอาเต้นดิ พิตตี้
มีอะไรส่งมาให้หมด
แจ้งพี่เตอร์เร็ว
ไม่เต้นอ่ะ
มีอะไรส่งมาให้หมด หยุด
แจ้งพี่เตอร์
มีอะไรส่งมาให้หมด มีอะไรส่งมาให้หมด ไป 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 ไป
แม่ยังไม่ได้มาเลย ต้นแม่ก่อนสิ
แม่ถ่ายคลิปอยู่
หยุด มีอะไรส่งมาให้หมด ไอ้ทอง ไอ้ทอง เอาไอ้ทอง เอาไอ้ทอง
บาซูก้า
อ๋อ
โจรตายแล้ว เปิดหน้าสิ เปิดหน้า
หายใจไม่ออก
<laughs>
แล้วมาถีบพ่อทำไมเนี่ย
ไม่ พ่อดูนะ พ่อดูนะ
ไอ้เอามาชูคลิปมัน อ้าว
โอ้ บัง kopter เมื่อกี้เลยอ่ะ เปิดหน้า เปิดหน้า
แฮะ
เอา kopter มา ใส่หน้ากากแล้วก็มาเปิดหน้าตรงนี้แล้ว
เหมือนคนแกล้งจริง เออ ทำท่า ทำท่า ทำท่าถือปืนเร็วๆ ทำท่าหล่อเก๊กเก๊กเก๊ก โอ้
ถอดหน้ากาก ถอดหน้ากาก